เตะเรา
ง้อไปหยังเพิ่นนี่
หักเลยวะ
เตะบ่
ง้อเตะวะ
เตะคือยังมึงกี่คนร้อนลง
แม่นเนาะพี่น้อง นี่
ตำแล้วเหรอมั้ง
ต่ำนี่ดอก โอ้อันตรายพี่น้องอันตรายแขวหักความ
เกี่ยวหักเกียดออก
เลือดออกเจ็บหลายอยู่ งัวต่ำเลยวะติโอ้นี่พี่น้องเอาเป็นหมวกแล้ววะนั่นน่ะ
เจ็บหลายอยู่นี่
เป็นหมวกแล้ววะนั่น เอาเก็บไว้แล้วเนี่ย งัวส้นเล่าพี่น้องงัวส้น โอ้อันตรายหลายมันได้ก็ ฮะ
ไป66
66,000ต่อรองไปนี่ เราเป็นลูกผู้ใดนี่ ฮะเราเป็นลูกผู้ใด
ลูกก็ สติงเล่
สติงเล่นี่ลูกสติงเล่ขากะใหญ่พี่น้องเอ้ยลูกเล็กโตแล้ว
ลูกสองค่ะ
ลูกสองขาเนาะนี่สูง105บวกถึงอยู่พี่น้อง105ถึงอยู่เอาเบอร์โทรเนี่ย
0833
0833
645
645
091
0